ถ้าจะให้เล่าเรื่องนี้ เราคงต้องเริ่มตั้งแต่ที่เรามีแฟนหนุ่มคบหาดูใจกันมาตั้งแต่เด็ก เรียกว่าเป็นความรักในวัยเด็กเลยก็ไม่ผิดนัก บ้านของเราอยู่ตรงข้ามกัน แม่ของพวกเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเราก็เลยรู้จักกันตั้งแต่อยู่ในท้อง เมื่อโตมาพวกเราก็เรียนที่เดียวกัน ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน จึงไม่แปลกที่จะสนิทกันมาก รู้จักนิสัยของกันและกันดี เราขอเรียกตัวเองว่าเหมย ส่วนแฟนของเราขอเรียกว่าต้นก็แล้วกัน สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ตามที่หลายๆคนมักจะบอกว่า เราเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนต่อความผิดของผู้อื่น โดยเฉพาะต้นที่เราตามใจเขาบ่อย จนเหมือนพี่สาวมากกว่าคนรัก ให้อภัยเก่งไม่ถือสาอะไร ขี้เกรงใจ ชอบมองหาแต่ข้อดีในผู้คน มองโลกในแง่ดี เป็นลูกสาวในอุดมคติของหลายๆบ้าน ซึ่งเราไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นคนที่ดีมากขนาดนั้น เราแค่อยากไม่มีปัญหากับคนอื่น ถ้ามันประนีประนอมกันได้ก็ยอมยอมกันไป การดึงต้นให้อยู่ในร่องในรอยได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ต้นแฟนของเราเขาเป็นเด็กผู้ชายที่ไม่มีความอดทน หัวร้อนปากเสียจนเป็นเหตุให้ตีกับคนอื่นอยู่บ่อยๆแต่เขาก็เป็นคนหัวดีซื่อตรงอ่อนโยนกับเด็กๆทำอาหารเก่งอย่างไม่น่าเชื่อ งานบ้านงานเรือนไม่แพ้ใคร แล้วที่สำคัญมากที่สุดเขาเลือกที่จะฟังเรา เขาฟังเหตุผลจากเราว่าทำไมไม่สมควรเข้าไปต่อยหน้าคนที่มาจีบเรา ซึ่งพ่อแม่ของพวกเราวางแผนแต่งงานให้ก่อนที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยซะอีก พวกเราไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกกันหรือบอกเลิกกันเลย เราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของอีกฝ่ายไปแล้ว พอใกล้เรียนจบงานแต่งที่ใกล้เข้ามาทำให้เพื่อนๆของพวกเราตื่นเต้นไปด้วย พวกเขาลากพวกเราสองคนไปสำนักหมอแห่งหนึ่งเพื่อตรวจดวงชะตา ตอนนั้นเราไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ว่าพ่อครูที่เพื่อนๆพาไปนั้นเป็นของจริงแค่ไหน เพราะมันคงไม่ได้หากันง่ายๆโดยนักศึกษาทั่วไป แถมว่าครูยังดูอายุไม่มาก ผมดกดำ ร่างกายดูแข็งแรง มีเพียงริ้วรอยบนใบหน้าและร่างกายเท่านั้นที่บ่งบอกถึงอายุที่แท้จริง แต่เราก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ สิ่งที่เรากังวลในตอนนั้นคือ ถ้าไปดูหมอที่นั่นแล้วเกิดเขาทักอะไรขึ้นมาต้นจะโมโหไหม แต่เหมือนกับว่ายิ่งเขาเติบโตความอดทนของต้นก็มีมากขึ้น อาละวาดน้อยลง เริ่มสงบได้ง่ายขึ้น พอไปถึงสำนักหมอดูเพื่อนเราก็บอกกับหมอดูว่า พ่อครูคะ ช่วยตรวจดวงชะตาให้เพื่อนของพวกหนูหน่อย พวกมันใกล้จะแต่งงานกันแล้ว มีฤกษ์งามยามดีแนะนำไหมคะ ถ้าอยากจะให้พ่อดูเรื่องนั้น ก็เขียนวันเวลาตกฟากมาให้หน่อย พ่อครูบอกแล้วส่งกระดาษกับปากกามาให้ เพื่อนของเรารับมาแล้วก็ยัดมาที่มือของเรา เร็วสิแก พ่อครูเขาแม่นนะรีบๆเขียนเร็วเข้าสิ เมื่อเห็นว่าเรายังไม่เขียนอะไร เพื่อนๆรอบตัวก็ขยันขยอ จนในที่สุดเรากับตนเลยต้องเขียนวันเดือนปีพร้อมกับเวลาเกิดให้ เมื่อพ่อหมอรับไปก็ส่งคืนมา ในชื่อล่ะ พ่อขอชื่อจริงแล้วก็นามสกุลด้วย คราวนี้เราโง่จนลืมสังเกตว่า สายตาพ่อครูมีเลสนาย เหมือนกับพ่อค้าที่กำลังคำนวณมูลค่าของพวกเรา สำหรับพวกเราที่โตมากับการที่ข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลเป็นประจำจากการทำธุรกรรมต่างๆจึงไม่เข้าใจความหมายของสิ่งที่เขียนไปให้กับผู้มีวิชาอาคมอย่างพ่อครู พวกเราไม่รู้เลยว่าตอนนั้นได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดไปแล้ว พวกเอ็งนับว่าคู่แท้ตุนางงัน ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติก็จะเกิดมาคู่กัน เพียงแต่ชาตินี้ดูเหมือนพ่อหนุ่มจะมีอารมณ์ร้อนผิดปกติตั้งแต่เกิด ควบคุมอารมณ์ได้ยากหากไม่มีแม่หนูคอยดูอยู่ใช่ไหม หลังจากมองชื่อกับตัวเลขบนกระดาษเพียงปราดเดียว พ่อครูก็สามารถบอกได้ทันที เออใช่ ต้นประหลาดใจจนตอบช้า เพราะตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในตำหนักเขายังไม่โวยวายใส่เพื่อนคนไหนเลย ทำไมพ่อครูถึงรู้นิสัยของตนได้หมดจดราวกับเคยรู้จักกันมาก่อน ช่วงนี้เองก็ระวังไว้หน่อยมีดวงจะตกเลือดเอา ส่วนฤกษ์งามยามดีข้าคงไม่ต้องบอกหรอก เพราะพ่อแม่พวกเองได้หาฤกษ์ดีๆไว้รอแล้ว การโดนทักเรื่องร้ายๆแบบนั้นทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเลย ต้นเองก็เหมือนกัน เพียงแต่เราจับแขนเขาเอาไว้ ทำให้ไม่มีการโวยวายเกิดขึ้น และก่อนที่พวกเราทั้งหมดจะออกตำหนัก เราก็ได้ยินเสียงที่ชัดเจนราวกับพูดขึ้นข้างหู ทั้งที่พ่อครูก็อยู่ไกล หากเกิดเรื่องอะไรที่แก้ไขมิได้ก็มาหาพ่อได้เสมอ คำพูดนั้นเรารู้สึกเหมือนเป็นคำสั่งมากกว่าอะไรทั้งหมด เราพยายามที่จะไม่สนใจ เพราะหลังจากนั้นเราคงไม่ได้พบกับพ่อครูอีก เมื่อกลับถึงห้องเราก็คุยกับต้นอย่างจริงจังถึงการระวังตัว เธอเชื่อพ่อครูนั่นจริงๆเหรอเหมย เราว่าเขาหน้าขนลุกเกินไปต้น ฟังเขาเอาไว้บ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย พูดตามตรงเลยนะ เรารู้สึกไม่ดีเลย เอาละเอาละ เราสัญญาว่าจะไม่หาเรื่องใครก่อนอีก เราเงียบไปเพราะรู้สึกว่าคำสัญญานั้นเป็นไปไม่ได้ แล้วใช้สายตาจับจ้องไปเพื่อกดดัน เอาละก็ได้ อย่างน้อยเราจะใจเย็นขึ้นมาอีกหน่อย นั่นคงจะดีที่สุดที่เราจะขอได้ หลังจากที่ให้สัญญา ต้นก็พยายามแสดงให้เห็นจริงๆว่าเขาพยายามใจเย็นลง แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่เหมือนมีเหตุบังเอิญให้ต้นต้องเจออริอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งต้นมีอริเกือบทุกที่ เขาเป็นคนปากเสียแต่ชอบเข้าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน โดยเฉพาะคนที่ถูกเอาเปรียบหรือถูกรังแก เขามีอริแม้แต่วินมอเตอร์ไซค์ แล้วข่าวที่เราได้ยิน มันก็ชวนให้หัวใจวายเอามากๆไอ้เหมยรีบมาโรงพยาบาลด้วยไอ้ต้นโดนยิง เรารีบไปโรงพยาบาลทันทีที่เพื่อนโทรมาแจ้งข่าว จากที่เราได้ยินมา ต้นกำลังรอรถกลับหน้ามหาลัยตามปกติ เขาไม่ได้หาเรื่องใครเลย จนมีเด็กช่างวิ่งไล่ตามใครบางคนมาทางเขา เขาแค่อยู่ผิดที่ผิดทางผิดเวลา พูดตามตรงเลยนะเขายังไม่ได้เริ่มลงมือเป็นฮีโร่เพื่อช่วยคนที่กำลังหนีด้วยซ้ำ แต่พวกเด็กช่างกลุ่มนั้นเป็นฝ่ายลงมือก่อน พวกมันหยิบปืนที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองยิงออกมา แล้วต้นก็โดนลุกหลงไปสามนัด ที่ข้อเท้าต้นแขนและกระเพาะอาหาร โชคดีที่เพื่อนพาส่งโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว แต่ต้นก็ไม่ได้สติ ตลอดเวลาที่ต้นหลับอยู่เขามีสีหน้าเจ็บปวดเหงื่อออกท่วมตัว นอนกระสับกระส่ายตลอดเวลา คุณหมอคาดว่าน่าจะเป็นอาการเครียดหรือเห็นภาพฝันซ้อนตอนที่เกิดเหตุการณ์ แต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่ใช่อาการทางร่างกายที่จะรักษาได้ ต้องรอให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อน แต่ต้นไม่ฟื้น พอเข้าวันที่สามพ่อแม่ของต้นก็เริ่มไหว้ขอพรบนบานวัดดังที่อยู่ไกลๆพอต้นยังไม่ฟื้นแม้จะผ่านไปแล้วเจ็ดวัน ทุกคนก็ยิ่งกังวลหนัก จนคุณหมอต้องส่งเข้าตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ว่ามีอาการผิดปกติทางสมองหรือเปล่า แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเข้าวันที่สิบ เราก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงของพ่อครูดังขึ้นข้างหู มันดังซ้ำวนไปวนมา ทำให้เมื่อเรามองไปทางแฟนหนุ่มที่ยังไม่ได้สติ เราก็ตัดสินใจ ถ้าวิธีทางโลกไม่ได้ผล ต่อให้ต้องใช้วิธีทางผี เราก็จะกระชากแฟนหัวร้อนออกมาจากความตายให้ได้ เกิดเรื่องอะไรถึงมาหาพ่อแบบนี้ พ่อครูถามทันทีที่เราเข้าไปหา เนื่องจากเราไม่ได้ไปหาเลยหลังจากที่ตรวจดวงชะตาคราวก่อน แฟนของลูกประสบอุบัติเหตุตอนนี้ยังไม่ฟื้น พ่อครูพอมีวิธีช่วยไหมคะ ไอ้วิธีก็พอมี แต่การเปลี่ยนชะตาคนเช่นนี้มันต้องทำอย่างระมัดระวัง และมีของมากมายที่ต้องเตรียมให้พร้อม ทุกอย่างมีราคาที่จะต้องจ่าย ขอแค่แฟนหนูฟื้นขึ้นมาได้หนูไม่เกี่ยงค่ะ เมื่อออกมาจากตำหนักเราก็ออกมาพร้อมกับขวดน้ำขวดหนึ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำอะไร แต่พ่อครูบอกว่าให้เราพรมน้ำนี้ที่หน้าผากของตนเช้าเย็น ไม่ต้องผสมให้ดื่มหรือโดนส่วนอื่นของร่างกาย เราหมดหนทางจริงๆจึงทำตามที่พ่อครูบอกอย่างเคร่งครัด แล้วในวันถัดมาต้นก็ฟื้นขึ้น ข่าวดีแบบนี้ไม่ได้มีแค่เราที่ดีใจ แต่พ่อแม่ของพวกเราเพื่อนและคนรอบข้างก็ดีใจตามไปด้วย ต้นฟื้นตัวค่อนข้างเร็วหลังจากสลบไปสิบเอ็ดวันเต็มๆทำให้หลังจากตรวจร่างกายและดูอาการต่ออีกสัปดาห์หนึ่งเขาก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ มันดูน่าเหลือเชื่อจนเราเริ่มเกิดความเชื่อและความกลัวขึ้นมาในใจ ตอนนี้เราไม่กล้าดูถูกพ่อครูคนนั้นอีก แล้วเหมือนกับว่าต้นจะรู้สึกได้ถึงความกังวลใจของเรา เขาจึงถามว่าอะไรที่ทำให้เราเครียดแบบนี้ เราจึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟัง มันก็จริงอย่างที่เขาทักเอาไว้นะเหมย บางทีเราควรไปขอบคุณพ่อครูเขา ต้นพูดขึ้นมาเมื่อฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่ เอาเถอะงั้นเราไปขอบคุณด้วยกัน ถึงเราอยากจะบอกว่ามันไม่ต่างจากซื้อความมั่นคงทางจิตใจ แต่ต้นที่ฟื้นขึ้นมาเพราะพ่อครูจะไม่ขอบคุณเลยก็ยังไงอยู่ เมื่ออาการต้นดีขึ้นมา พวกเราทั้งสองคนจึงไปหาพ่อครูที่ตำหนัก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกเราเห็นว่ามีคนมาหาพ่อครูก่อนหน้าพวกเรา เป็นหญิงวัยกลางคน ดูค่อนข้างร่ำรวย เธอกำลังยกมือไหว้พ่อครูทั้งน้ำตา คุณหญิงไม่ต้องเป็นห่วงไป ตอนนี้ก็แค่ดวงตกเท่านั้นแหละ เดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ ไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณมากจ้า ทางงานนี้ฉันสามารถเจรจางานผ่านสะดวก ฉันจะจ่ายให้หนักกว่าครั้งไหนๆ ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
เรื่องของแบบนี้ถ้าช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปคุณหญิง
งั้นฉันกลับก่อนนะจ๊ะ
หลังจากคุณหญิงคนนั้นกราบลาพร้อมกับมอบเงินฟ่อนใหญ่ให้ มันก็ทำให้เรารู้ได้ว่า ไม่ได้มีแค่พวกเราที่พ่อครูช่วยไว้ พวกเอ็งมากันแล้วหรือ พอพ่อครูทักทายพวกเราก็เข้าไปกราบไหว้ ครับพ่อครู หายบาดเจ็บก็ดีแล้ว หลังจากนี้ดวงชะตาของพวกเองจะดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งได้รับแรงเสริมก็จะยิ่งรุ่งโรจน์ แต่ในความดวงขึ้นเช่นนั้น พวกเองอย่าลืมสะสมบุญเอาไว้ มิเช่นนั้นบุญเก่าของพวกเองก็จะหมดไป น้ำเสียงของพ่อครูดูเมตตาจนพวกเราเชื่อหมดใจ พวกเราขอให้พ่อครูเสริมดวงชะตาให้พร้อมกับมอบเงินให้เป็นการขอบคุณ ซึ่งมันน่าเหลือเชื่อที่หลังจากนั้นพวกเราทั้งสองคนก็สามารถเรียนจบได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆหรือเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นอีก งานแต่งก็เป็นไปด้วยดี มีฤกษ์มหามงคล หลังแต่งงานไปการงานก็รุ่งเรืองไม่หยุด เหมือนกับคำอวยพรนั้นสำเร็จผล เราเริ่มตั้งครรภ์หลังจากสร้างเนื้อสร้างตัวได้สามปี ตอนนั้นแหละที่เราเริ่มได้ยินเสียง เสียงเหมือนการกระซิบบอกความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่ฟังไม่ได้ศัพท์ มันเต็มไปด้วยการโหยหวนราวกับจะแจ้งเตือนถึงสิ่งที่น่าหวาดผวาเหมือนมีดวงตาจับจ้องอยู่ มันทำให้เราเป็นกังวลกับเด็กที่กำลังจะเกิดขึ้นมา พอเราท้องได้ห้าเดือนเสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์ก็ชัดขึ้นว่า อย่าบอก บอกทำไม อย่าบอก บอกทำไม เราได้ยินเสียงพวกนี้ในหัวอยู่ตลอดในตอนเช้า เวลาใกล้หลับก็มากระซิบอยู่ข้างหู อาการของเราไม่ดีจนต้องลาคลอดล่วงหน้า สุขภาพย่ำแย่ลงอย่างหนัก หาหมอที่ไหนก็ไม่หาย จนผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเราใกล้จะมีภาวะแท้ง ต้นก็พูดขึ้นมาว่าควรขอคำแนะนำจากพ่อครูดีไหม พ่อครูที่พวกเราไม่ได้ไปหาเสียนาน เราที่ไม่อยากให้ลูกจากไปก็ยอมไป เพราะหาทางแก้ไขไม่ได้จริงๆเมื่อเราประคองกันเข้าตำหนักไป พ่อครูก็ยิ้มมุมปากเหมือนรอการกลับมาของพวกเรา ไปทำอะไรกันมาทำไมบุญหมดเร็วนัก พ่อครูรู้ว่าเกิดอะไรกับลูกเมียผมใช่ไหมครับ ต้นยกมือไหว้ถามด้วยความร้อนใจ ใช่ ข้าก็บอกพวกเองไปแล้วว่าอย่ากินบุญเก่าจนหมด ทำบุญเสริมเสีย เวลาดวงตกจะไม่โดนรังควานเยี่ยงนี้
แล้วให้ผมทำอะไรได้บ้าง ขอแค่ลูกเมียผมดีขึ้นผมทำได้หมด
งั้นเอ็งคงต้องฝากค่าทำบุญหนักๆเสียแล้ว เอ็งจะจ่ายไหวหรือ
ขอแค่พ่อครูบอกตัวเลขมาครับ
ดี
จำนวนเงินที่ต้นจ่ายปีนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆ แต่อาการป่วยที่เราประสบมันก็หายไปจริงๆ ขนาดวันคลอดยังราบรื่น ราวกับอาการป่วยก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้น หลังจากนั้นพวกเราสองคนก็ไปเยี่ยมพ่อครูบ่อยๆ เมื่อพ่อครูทักว่าดวงจะขึ้นก็จะฝากเงินไปทำบุญเสริมดวงชะตากับพ่อครู ช่วงไหนถูกทักว่าดวงจะตกก็จ่ายเงินแก้ดวงชะตา เรียกได้ว่าทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ด้วยเงิน แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นก็ตาม โชคดีที่ทางบ้านพวกเรามีฐานะ การงานพวกเราดี บ้านช่องก็มีเป็นหลักแหล่ง ทำให้จ่ายเงินพวกนี้ออกไปได้ไม่ลำบาก จนมารู้ตัวอีกทีชะตาชีวิตของพวกเราก็ขึ้นอยู่กับพ่อครูเสียแล้ว ถ้าหลวงลุงไม่ทักขึ้น พวกเราก็คงไม่รู้อะไรเลย
พวกเอ็งไปโดนอะไรกันมา
หลวงลุงทักอย่างจริงจัง ทำให้เรากับสามีงุนงงอยู่บ้าง จึงถามย้ำอีกครั้งเพื่อให้กระจ่าง
อาตมาถามจริงๆนะ พวกโยมได้เอาดวงไปฝากกับผู้ใดกัน
หลวงลุงที่เรารู้จักไม่ใช่คนทักอะไรแบบนี้ขึ้นมาง่ายๆ หลวงลุงเป็นญาติของตนที่บวชตั้งแต่หนุ่มจนมีพรรษาไม่น้อยกว่าใครในวัด วันมงคลใดๆของพวกเราล้วนแต่ฝากฝังให้หลวงลุงดูฤกษ์ยามให้ อย่างวันนี้พวกเราก็นำลูกของเรามากราบไหว้เพื่อความเป็นมงคล แต่ไม่คิดว่าจะเจอคำถามที่จริงจังแบบนี้ ฝากดวงเหรอครับหลวงลุง ต้นถามด้วยความสงสัย ก็ไม่แปลกเพราะเราเองก็ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อน
ใช่ ตอนนี้ดวงของพวกเองสองคน ไม่สิ ทั้งครอบครัวเองถูกผู้อื่นกุมเอาไว้เหนือหัว เหมือนกับส่งกุญแจรถให้กับคนแปลกหน้าขับนำทาง หากมันผู้นั้นตัดสินว่าพวกเองจะโชคดี ก็จะมีลาภเข้ามาไม่ขาด หากใจพวกเองถึงคาด ก็จะเจอแต่อุบัติเหตุ เรื่องซวยไม่หยุด จนถึงคาดไปเอง
แต่พวกเราไม่เคยฝากดวงนะคะ เราพูดอย่างหวาดกลัว
บางคนก็ต้องการเล็บหรือผม บางคนก็ต้องการแค่ตัวเลขวันเดือนปีเกิด ของพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะให้กันไปง่ายๆหากไม่ไว้ใจ พวกเองเคยมอบให้ใครไปบ้างหรือไม่
เมื่อหลวงลุงกล่าวถึงเรื่องนี้ก็ทำให้เรากับสามีนึกออกได้แต่เพียงผู้เดียว พ่อครูที่ได้รับการไว้วางใจจากพวกเรา จนแม้แต่วันเกิดลูกก็พาไปฝากตัวให้พ่อครูช่วยเหลือดูแล ซึ่งจากสีหน้าแล้วหลวงลุงก็คงจะเดาได้ว่าพวกเราทำอะไรผิดพลาดไปแล้วจริงๆ พอมีทางแก้ไหมครับหลวงลุง
ยาก ทางที่ดีพวกเองหาทางประนีประนอมกับเขาเถอะ ยังไงเสีย พวกเองก็อยู่ดีมาหลายปีดีดัก แค่อย่าให้เขาไม่พอใจพวกเองก็พอ แต่ไอ้ตัวน้อยเอาสิ่งนี้ไปสวมเสียอย่าให้ห่างตัว อะไรหนักจะได้เป็นเบาเสียบ้าง
หลวงลุงมอบเบี้ยแก้มาให้ พวกเราก็รีบใส่ให้ลูกทันที ตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำได้ มีเพียงเชื่อฟังพ่อครู ตั้งใจทำงานหาเงินมาซื้อดวงชะตาให้รอดพ้นปลอดภัย ตัดใจแล้วทำใจอยู่ให้ได้กับการที่ยกชีวิตให้ผู้อื่นควบคุม ซึ่งถ้าเลือกได้ พวกเราก็อยากย้อนกลับไป แล้วจะไม่มีวันบอกวันเดือนปีเกิดให้กับพ่อครูรู้อย่างแน่นอน หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง